ฟ้าบอกดิวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาลอยกระทง
มาทำอะไร
คะ
ลอยกระทงที่ไหนลอยกระทงที่ไหน
ลอยกระทงที่แพร่กษา
เออ
ของขายเยอะมาก
เดี๋ยวดิมีอะไรมั่งมา
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ
มันเป็นกล้อง มันดู
ไม่แคเว กระทงแคเวน่ารักมากเลย แคเวน่ารักมากเลยอ่ะ แม่น้องแคเวน่ารักอ่ะ ไปดูข้างในก่อนไหม สวยไหมคะน่ารักมากเลย
กระทงอะไรกระทงอะไร
กระทงแคใจ
โอ้โห
เอาสีส้ม เอาพี่เต่า อุ้ยแม่
ไม่ได้ตัวนี้
พี่หมูเยอะ ของน้อง ของน้อง ของน้องคือแคเวเต่านะคะ ฟ้าเลือกเทียน
12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
ก็เป็นที่ลานป้องกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยที่ลานบริเวณหน้ากองป้องกันนั้นเนี่ยมีการแสดงคอนเสิร์ตของ
นี่ ถึงที่ลอยกระทงแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลอยกันกระทงกันเลย ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
หมอลำที่มีแฟนเพลงแฟนคลับมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สถานที่จอดรถเนี่ยนอกจากตรงกองป้องกันส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังมีราชการของเทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่
อ่ะดูสิของใครได้รูปอะไรมั่ง
ของหนูได้รูปแพรกรรม
มาไหนโชว์ซิโชว์ซิ นี่ ไหนคนเล็กได้อะไรไฟฟ้าได้อะไร
นี่ปีนี้ต้นไม้สวยแต่ไม่มีที่นั่งเก้าอี้เนาะ
ไหนรูปอะไร
เต่า ได้เต่า
นี่อ่ะปากธูปเทียน
นี่สีเขียวเหนียวซับ
นี่
ไหน
อ่ะ
นี่น้องเต่า แค่แม่เต่านะ น่ารักมาก
อ่า
และตรงที่จุดเทียน น่ารัก
น่ารักค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันเลยนะคะ
เดี๋ยวยืนถ่ายรูปก่อน นี่ถ่ายกับคนก่อน 1 2 3
ไม่ไรไม่ไร
1 2 3มองก่อนนี่ลงมองก่อน พี่มองเข้าไป
เดี๋ยวเราจะขออธิษฐานกันเลยนะคะ
อ่ะ ยืนใกล้ๆกันนะ
น่าจะรอด
อธิษฐานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปตรงกันเลยเพราะว่าลมเรือมันตีเนาะ
เมื่อ อ่า โอเค
มาลอยตรงนี้ลอยลอยลอยนี่ลอยนี่ค่ะลอยนี่มา ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีละคนนะทีละคนทีละคน ทีละคน
ก่อนตามพี่วา
พี่วาไม่เป็นไรพี่วาโย
พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ค่อยรอ
ไฟฟ้าจับข้างล่าง ไฟฟ้าจับข้างล่างไฟฟ้าจับข้างล่าง จับข้างล่างไม่ใช่ลอด
ปลาตอด
เอามือลอด 1 2 3ปล่อยลูกปล่อยปล่อยลูกปล่อยไป
รออย่างเป็นจริง ไปแล้ว
เย้ ถ้าปลาอยู่นั่นน่ะคุมเลยไหมปลาก็จะเป็นอาหารปลา
น้องใครแวะไปแล้ว
ดีด้วยเนาะ สวยจังเลย
ขนมกัน
ฮะอะไรนะ
ไปกินขนม
ไปกินขนมกัน
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปปาโป่งกันนะคะ
ตาม
เสร็จแล้วถุงพลาสติกเราเอาไปไหนถุงพลาสติกใส่มาเราเอาไปไหน
เราจะเอาไปทิ้งกัน
เออ
เอาไปใส่กล่อง
ไปหยิบน้ำมาหลงมาแล้ว
มันไม่มีปลาโป่งอ่ะ
นี่อะไร
มันไม่มีปลาโป่ง
อันนี้คืออะไร
มันมีแต่ยิง
อ๋อ
ยิงให้หน่อย
ยิงเลย ยิงสิ
โอ้น่าจะยิงไม่เป็น
ไป นี่
สูงมาก
เฮ้ย
สูงมาก
นี่
สูงมาก
วิวยามกลางคืน
วิวดีมาก โอ้ดูคนเยอะมาก
แพร่กษาใช่ป่าววะ
ใช่แล้ว มีคอนเสิร์ตด้วย
เออ สุดยอดเปล่าสุดยอดเปล่า
สุดยอดมากลมเย็นมาก
อ่า
หนูอยากจับ
เวียนหัวเปล่า
ฮะ
เวียนหัวเปล่า
ไม่เวียนเลยสนุกมาก
โอ้พี่เวียนหัวเนี่ย
สนุกมาก